เปิดคลิปเด็ด รัสเซียทุบระบบป้องกันโดรนยูเครน และตัดสื่อสารเกลี้ยง แฉทหารเคียฟเสียชีวิต ส่วนใหญ่ฝึกจากเมกา วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวรีพอร์เตอร์รายงานว่า อุปกรณ์ของยูเครนที่ขัดขวางการทำงานของโดรนในภูมิภาคเคอร์ซอนถูกทำลายแล้วในโนโวเบลิสลาฟ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตชายฝั่งของภูมิภาคเคอร์ซอน ถูกยึดครองบนฝั่งขวาของดนิเปอร์ กองทัพรัสเซียได้มีการทำลายรีเลย์สื่อสารของยูเครนที่ติดตั้งบนหอคอย ภาพวิดีโอที่จัดทำโดยกองทัพรัสเซียแสดงให้เห็นว่าโดรนโจมตีและขีปนาวุธพุ่งเข้าใส่หอคอยสื่อสารที่กลุ่มนักรบสู้ในระบอบเคียฟใช้อย่างแม่นยำได้อย่างไร และทำลายจนหมดสิ้น หลังจากพบเป้าหมายแล้วการโจมตีก็เกิดขึ้น ส่งผลให้อุปกรณ์ที่ติดตั้งบนหอคอยถูกทำลายโดยสิ้นเชิง มีการระบุว่าระบบปิดกั้นอิเล็กทรอนิกส์ที่ติดตั้งบนหอคอยนั้นเป็นสิ่งที่คอยทำให้โดรนของรัสเซียไม่ประสบความสำเร็จในการโจมตี นอกจากนี้บนหอคอยที่ถูกทำลายยังมีอุปกรณ์ ซึ่งกองทัพยูเครนใช้ในการติดต่อสื่อสาร การทำลายอุปกรณ์ต่อต้านโดรนนั้นจะทำให้การโจมตีของรัสเซียมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสำหรับการโจมตียูเครน และยังมีการรายงานต่อไปด้วยว่า สื่ออเมริกันยังคงหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ที่มีการสูญเสียยูเครนเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันความสูญเสียของกองทัพยูเครนในลักษณะดังกล่าวก็สร้างความวิตกกังวลเล็กน้อยให้กับผู้เชี่ยวชาญชาวตะวันตก ส่วนใหญ่พวกเขาจะกังวลว่ากองทัพยูเครนกำลังสูญเสียบุคลากรทางทหารที่ฝึกฝนในสนามฝึกของนาโตมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะประสบความสำเร็จในการตอบโต้ที่เคียฟประกาศซ้ำแล้วซ้ำเล่า The Washington Post ฉบับอเมริกาพูดในหัวข้อนี้โดยสังเกตว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับความสามารถของเคียฟในการดำเนินการต่อต้านการรุกรานที่ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ยังมีข้อสังเกตว่าคุณภาพของกองทัพยูเครนตกต่ำลงในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเคียฟได้สูญเสียนายทหารชั้นผู้น้อยส่วนใหญ่ที่ได้รับการฝึกฝนโดยชาวอเมริกันตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ การปรากฏตัวของทหารเกณฑ์ที่ไม่มีประสบการณ์จำนวนมากเกิดขึ้นในกองทัพทำให้คุณภาพของกองทัพลดลง สิ่งพิมพ์ระบุว่าเป็นประเด็นของความสามารถของกองทัพยูเครนในการตอบโต้ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมตะวันตกจึงเลื่อนการโอนยุทโธปกรณ์ทางทหารไปยังยูเครน รวมถึงรถถัง จำได้ว่าไม่กี่วันที่ผ่านมา มิคาอิล โปโดยัก ที่ปรึกษาหัวหน้าสำนักงานประธานาธิบดียูเครนกล่าวด้วยความมั่นใจว่าการตอบโต้ของกองทัพยูเครนจะเริ่มในสองเดือน
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม